สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้บ่าวศักดิ์พาเพื่อนๆมาดูวิธีการเจียวกระเทียม ให้ดูดีดูสวยนะครับผม ไม่ออกสีแดงๆเจียวออกมาแล้วจะเป็นสีเหลืองๆน่าทานนะครับไม่มีเคล็ดลับแล้วครับแต่ว่ามาดูวิธีว่าทำยังไง เจียวออกมาแล้วจะไม่ไหม้ไม่แดงจะออกมาสีเหลืองๆนะครับผม สวยมากเลยครับผมออกมาแล้วนะครับลองดูนะครับเพื่อนๆ เรามีวัสดุที่จะมาทำก็คือมีกระเทียมนะครับผมกระเทียมนี่ตำเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับผม มรกตนะครับน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลือง มาดูวิธีการทำกันเลยครับเพื่อนๆมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม อันนี้บ่าวศักดิ์ก็เปิดแก๊สตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับผม น้ำมันก็ใส่ให้ เจียวแล้วมันไม่ติดก้นกระทะนะครับผม กับจำนวนของกระเทียมที่เราจะเจียวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำมันเอาอีกหน่อยนะครับ เพราะว่าจำนวนของกระเทียมมัน เยอะพอประมาณ โอเค จากนั้นนะครับผมก็ตั้งไฟให้น้ำมันมันเดือดเต็มที่ ถ้าไฟเราตั้งไฟให้มันร้อนเต็มที่เนี่ยกระเทียมเวลาลงไปแล้วเนี่ย ความร้อนของมันจะกระจายเท่าๆกันหมดนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเรา ตั้งกระทะไว้น้ำมันยังไม่ทันร้อนแล้วเราใส่กระเทียมอ่ะ น้ำมันที่มันไม่ร้อนนี่แหละครับมันจะทำให้น้ำกระเทียมที่เราเจียวมันจะทำให้เกิดแข็งตัวมันจะไม่กรอบนะครับผม กระเทียมเนี่ยถ้าน้ำมันร้อนเต็มที่แล้วใส่กระเทียมมาแล้วฟูขึ้นมาเนี่ยเจียวเสร็จคือมันจะกรอบมากเลยครับผมแล้วก็ไม่นานระยะเวลาในการเจียวนะครับเพื่อนๆ ไม่นานเลย เดี๋ยวรอนะครับรอให้น้ำมันร้อนเต็มที่ สังเกตได้จากการระเหยของน้ำมันขึ้นจากกระทะนะครับ สักครู่นะครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ น้ำมันที่เราตั้งไฟไว้นะครับผม เริ่มร้อนจัดแล้วนะครับผมไอระเหยของน้ำมัน เริ่มขึ้นจากกระทะ เดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะใส่กระเทียมไปเลยนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆถ้าน้ำมันมันร้อนเต็มที่เนี่ยกระเทียมที่ลงไปเนี่ยมันจะฟู่แล้วก็กระจายนะครับผม เขาเรียกว่าความร้อนมันคงที่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ย ลงไปแล้ว ความเดือดของน้ำมันเนี่ย มันจะเดือดอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าน้ำมันไม่ร้อนเรากระเทียมลงไปเนี่ย น้ำมันมันจะนิ่งมันจะไม่ฟู่อย่างนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็คนไปตลอดนะครับผม คนเพื่อให้ กระเทียมที่เจียวไปเนี่ยจะได้สุกเท่าๆกันหมดเลย และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่กวนมันนะครับผมหรือว่าคนมันเนี่ย ก้นตรงก้นมันเนี่ยกระเทียมมันจะติดกับก้นกระทะนะครับผมเพื่อนๆคอยกวนไปเรื่อยๆครับ จนกว่ากระเทียมมันจะเริ่มเหลืองนะครับผม ถ้าเราไม่กวนมัน นะครับผม สีมันจะไม่เท่ากันบางจุดจะไหม้บางจุดก็ยังขาวอยู่นะครับผม แต่ถ้าเราคนเขาอย่างเงี้ยตลอดครับผม สีมันจะเท่าๆกัน ความเหลืองความสวยหลังจากเจียวออกมาแล้วเนี่ย จะดูดีมากครับผมน่าทานมากยิ่งถ้าเราทำขายใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าใส่อย่างอื่นเนี่ย ดูแล้วน่ารับประทานมาก ครับเพื่อนๆก็กวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเหลืองนะครับผม ไม่ยากเลยนะครับผมมันไม่มีเคล็ดลับอะไรเพียงแต่ว่าเรามีวิธีการทำ วิธีที่จะทำให้ดูออกมาดี ออกมาสวยเจียวแล้วนะครับผม ไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยครับเพื่อนๆ สักทำให้ดูวิธีการทำว่าทำยังไง เจียวยังไงให้มันเหลืองให้มันสวยออกมาแค่นั้นแหละครับผม บางสิ่งเล็กๆน้อยๆเราแค่มันก็เราก็มองข้ามมันไป สิ่งเหล่านี้นะครับผม แต่ถ้าเราใส่ใจมันสักนิดหนึ่งสิ่งที่ออกมามันจะดูสวยงามมากเพื่อนๆ กวนไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเราปล่อยกระเทียมจะติดกับ ก้นกระทะ ไม่นานครับประมาณ 4-5 นาทีนะครับผม เริ่มหนืดแล้วครับเพื่อนๆกระเทียมเจียวเนี่ย สังเกตง่ายๆถ้าเรา ทำเนี่ย ถ้าเขาเริ่มได้ที่เริ่มจะกรอบนะครับผม มันจะเริ่มก่อตัว นะครับผมจะเริ่มกรอบเนี่ยจะเริ่มก่อตัวเริ่มหนืดๆตะหลิวที่เราคนเนี่ยมันจะหนืดๆนะครับผม นะครับเริ่มแล้วครับผมเริ่มเหลืองๆนะครับผมเริ่มได้ที่แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ กำลังเริ่ม โอ้เริ่มสวยแล้วครับเพื่อนๆ สวยงามครับตอนนี้ เริ่มได้แล้วนะครับผม โอเคครับได้แล้วครับผมตอนนี้กระเทียมเหลืองน่าทานมากครับผม บ่าวศักดิ์จะปิดแก๊สเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราต้องกวนเขาตลอดนะครับผม เห็นไหมครับสวยงามมากเลย กรอบน่ารับประทานนะครับผม เป็นนั้นว่าวิธีการเจียวกระเทียมเจียวยังไงให้ดูเหลืองดูสวย ไม่ไหม้ ไม่มีเคล็ดลับนะครับแต่เราก็มีวิธีการทำให้ดูกันนะครับผม ต้องคอยกวนเขาตลอดคอยคนเขาตลอดนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ อย่างสวยงามเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เหลืองน่ารับประทานมากเลย นะครับเพื่อนๆ ไม่ยากนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากจะทำก็ลองทำดู ตามคลิปที่บ่าวศักดิ์ ทำไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนักแค่มาดูวิธีการเจียวกระเทียมว่าทำไงให้ดูเหลืองดูสวยนะครับผมไม่มีเคล็ดลับอะไร เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ